ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วย สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับที่สุดของช่องเลขเด็ดแอปเปิลนะครับ วันนี้นะครับผมไม่ได้หายไปไหนบางคนบอกว่าโอ้แอปเปิลเลิกทำหวยแล้วหรอไม่ยังครับผมยัง ก็ต้องบอกก่อนนะครับแจ้งสมาชิกทุกคนนะครับผม จะ คำนวณที่ต้องบอกเลยว่าต่อไปนี้นะครับเราจะมาเน้นกันสักทีนะครับนะ เอาละวันนี้เนี่ยนะครับผมมีทีเด็ดให้เลยนะครับ กับทีเด็ดเลขวิ่งแล้วก็2สูตรนะครับผมต้องบอกเลยก่อนว่า เป็นสูตรที่ต้องบอกเลยว่าใช้งานจริงๆนะครับแล้วก็ตัวเนี้ย เป็นสูตรใหม่นะครับแต่ทีนี้เนี่ยสูตรใหม่โอ้โหแม่เจ้าเอ้ยนะครับ ทุกคนสามารถทำย้อนหลังดูได้เลยนะครับนะ ตัวนี้สูตรใหม่ตัวนี้สูตรเก่าและ ปิดท้ายด้วย ชุด2ตัว วันนี้บนทั้งนั้นเลยนะครับเอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับโอ้โหผมต้องแจ้งก่อนนิดนึงนะครับก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ คืออย่างนี้นะครับ สมาชิกนะครับ คนเก่าที่แอดเข้ามาเนี่ยนะครับแอด APK7 เนาะก็ วันที่25นะครับก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วัน เดี๋ยวผมจะเข้าไป เจอแล้วก็ส่งตัวเลขให้กับท่าน นะครับสมาชิก @apk7 เนี่ยนะครับสนใจนะครับสมาชิกท่านไหนที่อยากจะเข้ามาสอบถามพูดคุยกับ Apple เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาได้เลยนะครับ @apk7 อย่าลืมนะครับ เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาดูว่าสำหรับตัวเลขเนี่ยครับ ตัวเดียวที่ Apple ทำมาเนี่ยนะครับสูตรมันจะเดินมาทั้งหมดเนี่ย10 งวดจริงใช่ไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับทีนี้นะครับส่วนสูตรนะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับวิธีคิดวิธีคำนวณ หวยเนี่ยนะครับตัวเดียวจริงๆแล้วนะครับเป็นเลขวิ่งเนี่ยชุดนี้ นะครับเหมาะมากถ้าใครจะวิ่งนะครับแต่ทีนี้เนี่ย Apple เอามาประกบคู่ได้เลยแล้วก็ลองดูว่ามันจะชนกับตัวที่สูตร2ตัวหรือไม่นะครับอย่างงวดที่1นะครับ หวยของเรานะครับเริ่มคำนวณตั้งแต่วันที่1นะครับเดือน6ปี66นู่นเลยนะครับ เดือน1วันที่1เดือน6นะครับตอนนี้ก็เดือนโอ้โห ผ่านไปแล้วก็น่าจะประมาณ10งวดนะครับ10งวดก็5เดือนใช่ไหมครับ อย่างงวดที่1เนี่ยนะครับผมนะคำนวณได้8ออก8 7 2นะครับต่อมานะครับคำนวณได้0เนี่ยมันก็จะเข้ามาเป็นงวดที่2 0นะครับออก605ต่อมาคำนวณได้เลข0อีกนะครับ ออก530นะครับต่อมาคำนวณในเลข5ครับ ออก453คือเด่นบนตัวเนี้ยนะครับมันจะเป็นชุดที่ไม่ปักหลักนะครับ ตำแหน่งที่เขาอยู่นะครับต่อมานะครับคำนวณได้เลข8เห็นไหมครับ ออก จาก453ออก782นะครับต่อมาคำนวณได้เลข7อีก นะครับก็จะออกในส่วนของตัวเลขเนี่ยก็คือเลข4 7 8เห็นไหมครับ ต่อมาอีกนะครับคำนวณได้เลข8ครับ จาก4 7 8ก็เป็น8 1 2โอ้โห นะครับช่างตัวเลขเนี่ยมันคือถ้าออกมาไล่จริงๆเนี่ยสวยงามมากนะครับ และ ต่อมาอีกครับจาก8 1 2ก็2 0 2เห็นไหมครับและต่อมาอีกนะครับจาก202ของเรานะครับในงวดล่าสุดนี้เองนะครับเราได้ที่4 4 6เห็นไหมครับต้องบอกเลยว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9เนี่ย9งวดเนี่ยนะครับไม่ใช่ย่อยเลยต้องมารอนะครับลุ้นในส่วนของงวดที่10นะครับ เอาล่ะนะครับวิธีคิดทุกคน นะครับ วิธีคิดของเรานะครับอย่าง ใช้นะครับในส่วนของตัวเลขเนี่ยก็คือ9 9 3 1นะครับ4 4 6นะครับและก็4 4ล่างนะครับใช้จำนวนใช้วิธีคิดเนี่ยโดยใช้หลักร้อยนะครับก็คือ4บวกหลัก10 2ครั้งนะครับก็คือ8และบวก หลัก10ล่าง2ครั้งก็คือ8นะครับและบวก2คงที่ ฉะนั้นนะครับ เราไปลุ้นดูนะครับ4บวก8บวก8บวก2นะครับ เห็นไหมครับ4บวก8บวก8นะครับแล้วก็บวก2เอาละ ไม่รู้ว่ามันจะได้ตามที่เราคาดหวังไว้หรือไม่นะครับ8บวก8 16 16บวก4 20 20บวก2นะครับได้22ฉะนั้นเนี่ย มาแล้วครับ1ตัวของเลขวิ่งเงินล้านชุดนี้เลยนะครับ ต้องรอลุ้นนะครับทีนี้ไปแล้วนะครับต่อมานะครับจำไว้นะครับเดี๋ยวผมจะเทียบให้นะครับ เลข2มาแล้วครับไปดูชุดนี้ต่อเห็นไหมครับ เอาล่ะชุดนี้เนี่ยไม่ต่างอะไรกับที่ผ่านมานะครับสูตรที่ผ่านมา ตัวนี้นะครับเราต้องไปรอลุ้นงวดที่8แล้วแหละนะครับ สูตรไม่ปักหลักนะครับแต่ว่าเป็นเลขบนตัวเดียวนะครับเห็นไหมครับ3นะครับออก5 3 0 4ออก4 5 3 8ออก7 8 2และ7นะครับเรา ออก4 7 8ได้8ออก8 1 2แล้วก็ได้2ออก2 0 2แล้วก็ได้6ออก4 4 6นั่นเองในงวดล่าสุดฉะนั้นนะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่1 2 3 4 5 6 7งวดที่8เอาละทีนี้ งวดที่8ของเรานะครับจะหลุดหรือจะเข้านะครับแนวทางนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าทุกตัวเนี่ยนะครับที่เอามาให้เป็นเพียงแนวทางในการคำนวณในเชิงคณิตศาสตร์นะครับทุกท่าน9นะครับ9 3 1 4 4 6นะครับแล้วก็4 4เอาละทีนี้ ไปลองนะครับทำได้เลยนะครับไปลุ้นดูกันว่ามันจะได้ตามที่เราต้องการหรือไม่ถ้ายิ่งชนกับไอ้ตัวนั้นยิ่งดีใหญ่เลยนะครับกับสูตรแรกแต่ถ้าไม่ชนนะครับโอ้โหต้องบอกว่าโอกาสมีมากเลยจับคู่นะครับ9 3 27นะครับ27บวก2 29 29บวก4นะครับเป็น33 33บวก5นะครับเป็น38ไม่ชนนะครับเอาแล้วนะครับเลขหางเดียวมาแล้วครับอะไรมันจะเกิดขึ้นครับทีนี้ ต้องบอกเลยว่านะครับสูตรเนี่ยมันไม่ชนนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นครับผมเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวนี้ได้8ตัวนี้ได้2นะครับระหว่าง8กับ2ตัวไหนจะมาเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ เอาล่ะ เลขวิ่งก็ได้ครบแล้วนะครับทีนี้ผมจะจัดชุด2ตัวบนเลยตรงๆให้กับสมาชิกนะครับเพื่อที่จะ นำไป ใช้ในส่วนของเรื่องลอตเตอรี่กันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดเปิลอย่าลืมนะครับวันที่25เราเจอกันสมาชิกท่านไหนที่ยังไม่ได้ @AP7 เนี่ยฝากไปด้วยเข้ามาได้เลยไม่ต้องกลัวว่า จะเสียเงินนะครับเดี๋ยวยังไงเข้ามาพูดคุยกันนะครับ สำหรับเรื่องหวยเรื่องตัวเลขเนี่ยนะครับสูตรเนี่ยผมว่าน่าจะมีโอกาสเปอร์เซ็นต์และ เป็นหวยที่มั่นใจได้มากที่สุดนะตามที่ผมดูมานะครับ4บวก1เป็น5นะครับ5บวก6 11นะครับ11บวก1นะครับ7 3 21นะครับ11บวก1เป็น12นะครับแล้วก็12บวก5นะครับเป็น17ใส่เลข7ครับ มาแล้วครับตัวที่1 7ตัวนี้นะครับบวก1เป็น8เน้นแถวแรกเลยนะครับต่อมานะครับในส่วนของตัวหลัก10นะครับ7บวก7 14 14บวก7 21 21บวก6นะครับเป็น27นะครับ7บวก1นะครับเป็น8เหมือนกันฉะนั้นนะครับเราจะได้นะครับ4ชุดตัวนี้ที่77นะครับแล้วก็78เห็นไหมครับ ทั้งหมดเราจะได้แค่4ชุดนะครับผลที่ได้นะครับออก4 7 8นี่แหละมันก็จะมาเป็นงวดที่1แหละมันก็รู้สึกว่ามันจะโอเคแล้วนะครับ ต่อมางวดที่2นะครับ3บวก5เป็น8 8บวก9 17 17บวก4นะครับเป็น21สายเลข1ครับใครนับไม่ทันนะครับก็สามารถที่จะนะครับดูตามฉีดที่แอดเปิลหยุดภาพแล้วก็ดูตามฉีดที่แอดเปิลนับได้เลยนะครับสายเลข1ครับ เพิ่มไป1ก็จะเป็นเลข2ครับ ต่อไปนะครับเป็นหลักหน่วยนะครับ5นะครับบวก7เป็น12นะครับ ไอ้ที่ Apple บวกเนี่ยคือเราให้ทุกคนดูตามขีดเลยนะบางคนไม่เข้าใจนะครับ ก็คือเอาง่ายๆว่าให้ดูตามขีดมันจะเข้าใจที่สุดนะครับ เผื่อบางท่านอยากจะเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เอาง่ายๆว่าผมชี้แจงให้ดูตามที่ผมขีดให้เลยดีกว่านะครับ กับ2 3ด้วยนะครับมันก็จะอยู่ในเกณฑ์นี้เหมือนกัน ทั้งหมดเนี่ยนะครับเราจะได้ทั้งหมด4ชุดตรงนะครับสำหรับงวดที่2นะครับคำนวณออกมาแล้วนะครับ ออก8 1 2นะครับเห็นไหมครับก็ยังโดนที่1 2 8 1 2เป็นงวดที่2นะครับส่วนตัวนี้นะครับออก4 7 8งวดที่1นะครับ7 8 8 7นะครับ ต่อมา สำหรับงวดที่2งวดที่3แล้วนะครับ6 38นะครับ8 8บวก9นะครับเป็น17 17บวก3เท่ากับ20นะครับใส่เลข0ครับให้ดูตามขีดผมได้เลยนะครับ0บวก1เป็น1นะครับ และทีนี้ในส่วนของหลักหน่วยนะครับ6บวก6เป็น12นะครับ12บวก0ได้12นะครับก็ใส่เลข2 2บวก1นะครับเป็น3เราได้ทั้งหมดเนี่ย4ชุดเหมือนเดิมนะครับผมที่02 03 12และ13นะครับ งวดนี้จำได้เลยนะครับ202ครับ เอาละทีนี้202นั่นก็หมายความว่านะครับสูตรเนี่ยนะครับของเรา เดินมาแล้ว3งวดก็คืองวดนี้แหละนะครับเป็นงวดที่3ต่อไปนะครับลุ้นเป็นงวดที่4นะครับในงวดล่าสุดนี้เองนะครับ4บวก6เป็น10นะครับ10บวก8เป็น18 18บวก5นะครับเท่ากับ23นะครับก็ใส่เลข3ไป เพิ่มไป1แต้มก็จะเป็นเลข4นะครับเอาละหลักหน่วยนะครับ4นะครับบวก6เป็น10 10บวก6นะครับเป็น16 6บวก1เป็น7นะครับ ฉะนั้นเราก็จับคู่นะครับเหมือนกันหมดทุกสูตรนะครับได้ที่3 6 37นะครับแล้วก็46กับ47นั่นเองนะครับนี่คือ งวดประจำวันที่16ตุลานะครับเรา ได้ตามนี้เลย4ชุดเน้นออกอะไรครับออก4 4 6นะครับซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับหวยแอปเปิลเนี่ยนะครับ ให้47หนักไปหน่อยนะครับแต่46เนี่ยมันเข้าสูตรแต่ว่าเนื่องจากว่าผมไม่ได้เน้นให้เท่านั้นเองนะครับสูตรมีแต่4เพียบเลยงวดที่ผ่านมา ฉะนั้นนะครับงวดนี้ในเมื่อมันเข้าแล้วเราก็ต้องตามต่อกันนะครับเพื่ออีกเป็นหนึ่งช่องทางแนวทางของ Apple นะครับ10นะครับ10 10บวก4เป็น14 4บวก2นะครับเป็น6 6บวก5เป็น11ใส่เลข1ครับ บวก1นะครับเป็นเลข2ต่อมาหลักหน่วยนะครับ10นะครับเป็น17นะครับก็ใส่เลข7ครับ7บวก1นะครับเป็น8เอาละวุ้ยนะครับซึ่งมันเป็นตัวเลขที่ต้องบอกเลยว่าชนกับตัววิ่งเห็นไหมครับอันนี้ ถ้าเราเปรียบเทียบกันดูจริงนะครับเราจะได้ที่17 18นะครับ27 28นะครับผมต้องบอกเลยว่าชุดนี้เนี่ยนะครับเล่นได้เลยนะครับ จริงๆนะครับ เนี่ย นะครับ4ชุดตรงชุดนี้เนี่ยนะครับเราจะได้ที่17 18 27และ28ทีนี้ย้ำนะครับเรามาดูเลขวิ่งบนของเรา นะครับเลขวิ่งบนของเราเนี่ยนะครับชุดนี้ชุดที่1เนี่ยนะครับเราได้อะไรครับ เราได้เลข2และชุดแรกนะครับเราได้อะไรครับ เราได้เลข8เห็นไหมครับแล้วทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติ8กับ2อย่างเงี้ยนะครับมันไม่ชนอย่างนี้อันนี้มันชน6มันก็ ออก4 6พอตัวหนึ่งได้2ได้0มันก็ออก2 0ชน8มันก็ออก8 1 2ได้ชน7เนี่ยถ้ามันไม่ชนอย่างเงี้ย จับคู่ได้เลย8 2ฉะนั้นพอเราได้8 2เสร็จปุ๊บนะครับแล้วเรามาเปรียบเทียบทีนี้ นะครับ วิธีเล่นหวยบางท่านบอกว่าเยอะสูตรแต่บางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ทีนี้พอเราได้เลขวิ่งสูตรมาแล้ว8 2ใช่ไหมครับ ฟาดได้ทีนี้เราก็รู้ว่ามันชนอยู่แล้วแล้วเราจะต้องเน้นแหละทีนี้เห็นไหมครับชุดวิ่งเนี่ยนะครับมันก็จะมี28กับ82เอาละทีนี้ ในกรณีอย่างเงี้ยนะครับที่ผมเทียบให้เยอะลงให้เยอะบางท่านไม่เข้าใจ นะครับก็สามารถที่จะนำอย่างที่ผมบอกก็คือแนะนำไปเลยว่า28 82เนี่ยนะครับสำหรับงวดนี้ เล่นได้เลยนะครับเพราะยังไงหวยแอปเปิลเนี่ยก็ต้องมีแน่นอนนะครับชุดสรุป8228ย้ำนะครับ หวยงวดนี้ มีเปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับตั้งแต่คำนวณออกมาแล้วตัวเลขเนี่ยมันซึ่งมองดูแล้วจะไม่หนีห่างตามสถิติได้เลยนะครับ ย้ำนะครับเลขชุดนี้นะครับเลข28เป็นเลขอะไรที่ต้องบอกเลยว่าสวยที่สุดณเวลานี้นะครับย้ำสำหรับวันนี้ก็ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับเอาละนะครับอย่าลืมนะครับผมวันที่25เรา ก็สามารถที่จะแอดพูดคุยกันได้ที่ @ap7 นะครับยังไงก็อย่าลืมแล้วกันส่วนใครที่อยากจะ ได้ทีเด็ดเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับเดี๋ยววันนี้ก็คงจะสรุปแล้วในกลุ่มสำหรับวันนี้สวัสดีครับ